การซับจะไม่ให้เกิดเชื้อรา ถ้าเกิดว่าเรายังเก็บไว้มันจะทำให้เกิดเชื้อราทำให้พริกเราเสียหายได้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ มาบอกกับทางท่านผู้ชม วิธีการเก็บพริกกับมะนาว ในการยืดอายุให้ใช้ได้นานขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันดับแรกเรามาสอนวิธีการเก็บพริกกันก่อนเนาะ เคล็ดลับ พริก ก่อนที่เราจะเก็บก็คือเอาไปล้างก่อน ล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาซับให้แห้งนะคะ โดยใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ซับน้ำออกให้หมด การซับน้ำนี้ก็คือว่าจะไม่ให้เกิดเชื้อรานะคะ กับตัวพริก ซับออกให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็เอามือจับพริกดูนะคะ ว่ามีน้ำไหม ทุกเม็ดเลยนะคะ ตอนนี้พริกแห้งหมดแล้ว เสร็จแล้วเราก็เตรียมกล่องพลาสติก กล่องแบบไหนก็ได้นะคะ ที่มีฝาปิดนะคะ แล้วก็ปิดสนิทนะคะ เปิดออก เสร็จแล้วเราก็ทิชชู่ กระดาษทิชชู่นะคะ รองไปที่กล่อง เพื่อที่จะใส่พริก รองไปเลยค่ะ แล้วก็เด็ดขั้วนะคะ ขั้วพริกออกนะคะ เพราะตัวขั้วนี้ถ้าเกิดว่าเรายังเก็บไว้ มันจะทำให้เกิดเชื้อราทำให้พริกเราเสียหายได้ หรือเน่าเสียนั่นเอง เอาออกให้หมดนะคะ แล้วก็เอาพริกใส่ไปในกล่องเลยค่ะ เด็ดให้หมด เอาขั้วออกให้หมดนะคะ คัดพริกที่สวยๆนะคะ ที่ไม่เน่าเสียนะคะ ถ้าเน่าเสียก็คือไม่ต้องเสียดายนะคะ ทิ้งไปเลยนะคะ อ่ะ เราทำให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาทิชชู่ อีกสักสองแผ่นก็ได้ ถ้าเป็นแผ่นใหญ่นะคะ ปิดทับค่ะ ปิดทับพริกลงไปเลยนะคะ การที่เราปิดตรงนี้ก็คือว่าไม่ให้ไอน้ำจากในที่เราแช่ตู้เย็นนะคะ ลงไปในนี้ ให้โดนกับทิชชู่ซับไว้นะคะ ไม่ให้โดนตัวพริก ก็จะไม่เกิดเชื้อราค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็ได้แล้ว วิธีการเก็บพริกยืดอายุให้นานขึ้นค่ะ เรียบร้อย